วันแม่แล้วแม่ยังไม่มีชุดใส่เลย
คุณแม่จะใส่ไปไหน
ไปเที่ยวไปปาร์ตี้
คุณลูกอ่ะกะจะมีของขวัญให้คุณแม่ แต่ก่อนที่จะไปซื้อ เดี๋ยวใส่มาไม่ถูกใจทำให้หุ่นไม่สาว จากการวิเคราะห์คุณแม่มีหุ่นเป็นสามเหลี่ยมคว่ำข้อหนึ่งเคล็ดลับเลือกกางเกงให้เข้ากับทรงรูปร่าง หลีกเลี่ยงกางเกงแบบนี้เพราะคุณแม่พอเป็นสามเหลี่ยมคว่ำช่วงล่างเล็กถ้าอยากให้ดูสมส่วนให้เลือกกางเกงสองทรงนี้ทรงกางเกงที่หนึ่งขาม้าอาจจะเป็นกางเกงยีนก็ได้กางเกงทรงที่สองกางเกงขาใหญ่ๆไปเลยนะคะ อันที่สองคุณแม่อยากดูมีอกมีเอวมีสะโพกนี่ไม่ใส่รวมๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูเสื้อและกางเกง ชุดที่เตรียมไว้ทำให้ดูมีอกมีเอวมีสะโพกง่ายๆหนึ่งคอแหลมดูมีเอวทำยังไงให้เลือกทรงเสื้อริ้วริ้วพลิ้วพลิ้วดูมีเอวหรือเอวเล็กลงไม่ต้องไปใส่สีมืดๆส่วนกางเกงเมื่อกี้ช่วงล่างแม่ดูเล็กก็สามารถใส่เป็นทรงขาม้าเป็นทรงใหญ่ๆวัยรุ่นแบบนี้ได้ดูมีอกมีเอวสะโพกเสื้อผ้าทรงพลังอย่างนี้นี่เองครูชัตตี้เลือกสียีนอันนี้แถมให้สีสว่างๆอำพรางช่วงล่างส่วนถ้าใครมีช่วงล่างสะโพกใหญ่กว่าส่วนอื่นเลือกทรงกางเกงที่เป็นสีเข้มๆหน่อยช่วยอำพรางรูปร่างเราได้เห็นไหมคะแค่เลือกเสื้อผ้าเป็นเสกลดอายุได้จากเจ็ดสิบห้ากลายเป็นยี่สิบห้าเฉยเลยนี่มันโกงอายุชัดๆเลยถ้าสาวๆคนไหนอยากให้คุณแม่กลับมาเป็นสาวอีกครั้งก็สามารถเลือกเสื้อผ้าแบบนี้หนึ่งเข้ากับโครงสร้างร่างกายเช่นข้างบนกับข้างล่างกับสีเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องความใหญ่เราใส่สีอ่อนได้แต่ถ้าช่วงไหนใหญ่ก็อย่าไปใส่สีอ่อนๆให้ใช้สีเข้มเสื้อผ้าใช้หลักง่ายๆโครงสร้างกับสีสีผิวถ้าอยากทำให้ออร่ามากขึ้นสีเสื้อก็มีผลมากๆถ้าใครอยากให้คุณแม่รู้สึกกลับมาเป็นสาวอีกครั้งและอยากมอบของขวัญครูชัตตี้กำลังจะจัดเป็น วี ไอ พี Group สอนเลือกเสื้อผ้าลดอายุเป็นแพ็คคู่สำหรับคุณลูกและคุณแม่ถ้าราคาปกติครูจะรับแค่ไม่เกินห้าท่านจะได้ดูแลกันแบบทั่วถึงมีสอนพาวัดหุ่นพาวิเคราะห์สีพาวิเคราะห์สีผิวพาวิเคราะห์รูปร่างเพื่อเลือกชุดให้เราใส่ออกมาสวยดูดีมั่นใจแม่และคุณลูกจะได้เลือกถูกและมีพาไปช้อปปิ้งรับไม่เกินห้าท่านปกติถ้ามาคนเดียวราคาเต็ม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่พิเศษสุดๆเลยสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เพราะเป็นโปรพิเศษสำหรับวันแม่รับไปเลยที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทและยังไม่พอถ้ามาแพ็คคู่กับคุณแม่ปกติคนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สองคน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทสำหรับคลิปนี้ถ้าพาคุณแม่มาจ่ายเพิ่มแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเป็น สองหมื่นห้าพันแปดร้อย จาก สามหมื่น กว่าเกือบ สี่หมื่น เมื่อกี้ไม่ต้องจ่ายมีทั้งพาทำภาคทฤษฎีและพาช็อปจะได้ไปเลือกเป็นแล้วกลับไปก็สวยแพ็คคู่ส่งพลังลดอายุทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะเดี๋ยวเราจะจัดกันในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่สถานที่นี้ส่วนคุณแม่คนไหนอยากจัดโปรให้ตัวเองอยากลดอายุชวนคุณลูกมาได้นะก็ให้ราคาพิเศษนี้เหมือนกันแล้วเจอกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ให้ครูชัตตี้และคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
See you.